มาออกแล้ว ขณะนี้ หลานชายป๋าติ่งเป็นตัวนำคู่กับ ขณะนี้เอาไว้สะดอผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วหลานชายป๋าติ่งเป็นตัวที่สองโกปิ่งที่สาม ที่ไปสามเอาแวสะดอเป็นตัวนำโกปิ่งเป็นตัวที่สอง ออนเดอะโกหลานชายป๋าติ่งที่สามถัดไปเป็นออนเดอะโก อเวสดอจะเป็นตัวนำโกปิงเป็นตัวที่สอง ที่ไปสีบอกทางตรงอเวสดอเป็นตัวนำคู่กับโกปิง โกปิงผ่านเข้ามาเป็นตัวนำคู่กับอเวสดอหลานชายปาติงเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นออนเดอะโก ที่ไปเก้า ที่ไปเก้าอเวสดอจะเป็นตัวนำโกปิงเป็นตัวที่สองอเวสดอจะเป็นตัวนำโกปิงเป็นตัวที่สองออนเดอะโกเป็นตัวที่สาม การแข่งเที่ยวที่สี่อเวสดอหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดหนึ่งเก้า วินาที โกปิงหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดหกสาม วินาทีอเวสดอหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดหนึ่งเก้า วินาทีโกปิงหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สามจุดหกสาม วินาทีครับ